สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel สู่รู้ วันนี้ครับ วันเสาร์ที่ 18 กันยายน 2564 เวลา 18:30 น.จะมีการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล 2021/2022 เป็นแมตช์การแข่งขันระหว่างทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะพบกับทีมเชียงใหม่ยูไนเต็ดที่สนามช้างอารีนาสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรับชมการถ่ายทอดสดของฟุตบอลคู่นี้ ทางช่องได้นำลิ้งค์การถ่ายทอดสดการแข่งขันของฟุตบอลคู่นี้ ไว้ด้านล่างคลิปนี้ตรงคำอธิบายคลิปเหมือนเดิมนะครับ ผู้ที่เข้าลิงก์ไม่เป็นทางด้านท้ายคลิปนี้ มีคำแนะนำวิธีการเข้าลิงก์เพื่อเข้ารับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันของฟุตบอลคู่นี้ไว้ให้นะครับ เราจะมาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงทำการแข่งขันกันนะครับ เริ่มจากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันก่อน ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดประเดิมศึกไทยลีกซีซั่นนี้ด้วยการเปิดบ้านเจ้าสุพรรณบุรี FC 0-0 ก่อนที่เกมล่าสุดจะเอาชนะโปลิศเทโร FC ไป 3-1 เมื่อวันเสาร์ที่แล้วทำให้ตอนนี้มี 4 แต้มจาก 2 นัด รั้งรองจ่าฝูงของตารางร่วมกับ BG ปทุมยูไนเต็ดสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้อเล็กซานเดอร์กามาจะต้องรอเช็คสภาพความฟิตของอิราฟานดอเราะเพียงรายเดียวเท่านั้น ส่วนแกนหลักที่เหลือต่างฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามทั้งหมดนำทัพโดยพันษาเหมวิบูลย์ดีเก่านฤบดินทร์วีรัตโนดม พีรพลฉ่ำรัศมี สุภโชคสารชาติ ไมคอนมาเกรตซามูเอลโลซาพร้อมมีสุพนัทเหมือนตาและสุภชัยใจเด็ดเป็นตัวสอดแทรกส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างช้างเผือกเชียงใหม่ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ของศึกไทยลีกออกสตาร์ทลีกสูงสุดครั้งแรก ด้วยการเปิดบ้านพ่ายให้กับทรูแบงคอกยูไนเต็ดไป 1-2 ก่อนที่เกมล่าสุดจะบุกไปไล่เจ้าสุพรรณบุรี FC 2-2 แบบสุดดราม่าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเมื่อวันเสาร์ที่แล้วทำให้ตอนนี้มี 1 แต้มรั้งอันดับที่ 14 ของตารางสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้โค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพไม่มีปัญหาในการจัดทัพแข้งทุกรายต่างฟิตสมบูรณ์พร้อมเป็นตัวเลือกในเกมนี้ทำให้อดีตเฮดโค้ชสุโขทัย FC เตรียมส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงประเดิมสนามนำทัพโดยเอฟสันปาริซิโอ บวรตาปา เซคิโอเอสคูเดโล ทวินบุตรสมบัติ เมลวินเดรู รวมถึงกรกฎวิริยะอุดมสิริที่จะได้กลับไปเยือนถิ่นเก่าเป็นครั้งแรกสำหรับ 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในแมตช์นี้ของทั้งสองทีม เราจะเริ่มจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับศิวรักษ์เทพสูงเนินเป็นผู้รักษาประตู ผันษาเหวิบูลย์ดีเกา เรเบนสุรากานฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดม ปิยพลผานิสกุล รัตนกรใหม่คามิ พีรพลฉ่ำรัศมี สุภโชคสารชาติ ไมคอนมาเกรส และซามูเอลโรซา 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามของเชียงใหม่ยูไนเต็ด มนม่วงงามเป็นผู้รักษาประตู รณพีเชยคำดีศิริศักดิ์ไฝดง เอฟสันปาริซิโอ กรกฎวิริยะอุดมสิริ บวรตาปา ภูนทรัพย์มาสุข ธนวิทย์ธนศศิพัฒน์เซเคโอเอสคูเดโล ทวินบุตรสมบัติ และเมวินเดรู เราจะมาดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ เริ่มจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันที่ 11 เดือน 9 2021 ชนะโปลิศเทโร FC 3-1 เป็นทีมเหย้าไทยลีก วันที่ 4 เดือน 9 2021 เสมอกับสุพรรณบุรี FC 0-0 เป็นทีมเหย้าไทยลีก วันที่ 7 เดือน 4 2021 แพ้ให้กับชลบุรี FC 1-2 สนามเป็นกลาง AFC แชมเปี้ยนลีก วันที่ 3 เดือน 4 2021 ชนะ SCG เมืองทอง 2-0 เป็นทีมเหย้า FA ครับวันที่ 28 เดือน 3 2021 ชนะโปลิศเทโร FC 2-0 เป็นทีมเหย้าไทยลีกสำหรับเกม 5 นัดหลังสุดของเชียงใหม่ยูไนเต็ดประกอบไปด้วยวันที่ 11 เดือน 9 2021 เสมอให้กับสุพรรณบุรี FC 2-2 เป็นทีมเยือนไทยลีก วันที่ 4 เดือน 9 2021 แพ้ให้กับทูแบงคอกยูไนเต็ด 1-2 เป็นทีมเหย้าไทยลีก วันที่ 31 เดือน 3 2021 แพ้ให้กับนครปฐมยูไนเต็ด 2-3 เป็นทีมเยือนไทยลีก 2 วันที่ 28 เดือน 3 2021 เสมอให้กับเชียงใหม่ FC 0-0 ทีมเยือนไทยลีก 2วันที่ 4 เดือน 3 2021 แพ้ให้กับลำปาง FC 1-3 เป็นทีมเยือนไทยลีก 2 และผลงานการพบกันนัดหลังสุดของทั้งสองทีม วันที่ 3 เดือน 7 2019 JL เชียงใหม่แพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 1-2 ลีกครับเราจะมาวิเคราะห์เกมคู่นี้กันครับ หลังจากที่ปราสาทสายฟ้าปลดล็อกคว้าชัยในบ้านได้ในเกมก่อน ก็น่าที่จะสร้างความมั่นใจให้กับนักเตะได้พอสมควร โดยเฉพาะเกมรุกที่ยิงได้ถึง 3 ประตู ส่วนทีมเยือนเชียงใหม่ก็คงมีขวัญกำลังใจที่ดีเช่นกัน หลังจากโกงความตายไล่ยิงตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทำให้เก็บแต้มแรกในลีกสูงสุดได้สำเร็จ อย่างไรก็ดีหากเปรียบเทียบระบบทีม รวมถึงศักยภาพและประสบการณ์ของนักเตะแล้ว ยังคงต้องยกให้เจ้าถิ่นดูเหนือกว่าแทบทุกประตูแม้ว่าเกมนี้ทีมเยือนจะมาสู้แบบขาดใจแน่นอน หลังจากผู้บริหารของทีมประกาศอัดฉีดถึง 1 ล้านบาท หากบุกล้มปราสาทสายฟ้าได้ รวมถึงอัดฉีด 300,000 บาท หากบุกแบ่งแต้มกลับไปได้สำเร็จ แต่ด้วยมาตรฐานการเล่นของบุรีรัมย์ที่เหนือกว่าพอสมควรทำให้คาดว่าทัพช้างเผือกไม่น่าจะต้านทานได้ไหว เกมนี้จึงน่าจะเป็นเจ้าบ้านที่จะเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จแบบไม่ยากเย็นนัก ผลสกอร์ที่คาดไว้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ด 3-0 ก็อย่างว่าครับลูกบอลลูกกลมๆยังไม่ได้ลงทำการแข่งขันกัน ก็ยังไม่รู้หรอกครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ก็ต้องติดตามชมกันครับ อย่างไรก็ตามก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามและช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสู่รู้ด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ดูแล้วเข้าไม่เป็นก็ทำตามขั้นตอนตามนี้เลยนะครับ จากหน้าจอมือถือของคุณคุณจะเห็นเลยครับหน้าใต้คลิป มันจะมีชื่อคลิปอยู่นะครับ ให้คุณมองทางด้านขวามือของชื่อคลิป มันจะมีเครื่องหมายชี้ลงนะครับ เป็นลูกศรสามเหลี่ยม ผมวงกลมสีแดงไว้ให้เห็นไหมครับให้คุณเอานิ้วแตะไปตรงสามเหลี่ยมที่ผมวงสีแดงไว้ให้มันจะมีส่วนขยายออกมา เห็นไหมครับเมื่อเรากดไปแล้วเนี่ยส่วนขยายด้านล่างมันจะยาวขึ้นหัวข้อมันจะเขียนคำว่าคำอธิบาย ให้คุณมองลงมาด้านล่างครับคุณจะเห็นตัวหนังสือสีน้ำเงินเป็นชื่อลิงก์อยู่อันนี้มันจะตัวเล็กเดี๋ยวผมจะขยายเข้าไปให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเมื่อผมขยายหน้าจอขึ้นมาให้ดูแล้วคุณจะเห็นครับด้านล่างตัวหนังสือสีน้ำเงินนั่นคือลิ้งค์การถ่ายทอดสดผมจะเอาวงสีแดงวงไว้ให้คุณก็เพียงเอานิ้วไปแตะตัวหนังสือสีน้ำเงินนั้นเลือกสักลิงก์ใดลิงก์หนึ่งถ้ามันมีลิงก์เดียวก็อันนี้ก็มีลิงก์เดียวคุณก็เลือกอันเดียวถ้ามีหลายลิงก์คุณก็เลือกลิงก์ใดลิงก์หนึ่งนะครับแล้วก็จะพาคุณเข้าไปสู่การถ่ายทอดสดนะครับก็ขอให้คุณรับชมด้วยความสุขนะครับสวัสดีครับ